ลิงก์รับทรัพย์ ช่องทางหาเงินทางใหม่ ง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้ เพียงแค่แนะนำเพื่อน คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล ทุกการเดิมพันของเพื่อน คุณจะได้รับส่วนแบ่งแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเพื่อนคุณจะเล่นได้หรือว่าเสีย ยิ่งชวนมากคุณก็ยิ่งได้มาก นี่แหละครับ ลิงก์รับทรัพย์
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมิติใหม่โดดเรียนแก๊งโจขาสั้นแบกจักรยานยนต์ข้ามกำแพงผอ.ทราบเรื่องแล้วกลายเป็นเรื่องฮือฮาโซเชียลเมื่อมีคนมือไวถ่ายภาพเด็กนักเรียนชายช่วยกันแบกรถจักรยานยนต์ข้ามรั้วโรงเรียนด้านผอ.รับเป็นเรื่องจริงสั่งครูประจำชั้นดำเนินการเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ภาพแก๊งเด็กนักเรียนชายโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมากำลังยกรถจักรยานยนต์ข้ามกำแพงข้างโรงเรียนออกไปด้านนอกพร้อมระบุข้อความว่าเพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกันไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไรขับรถตรวจงานอยู่ชั้นลั่นเลยซึ่งหลังโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปคนในโลกโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากจากการสอบถามชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงเปิดเผยว่ามักพบเด็กนักเรียนแอบหนีออกมานอกโรงเรียนหรือโดดเรียนบ่อยครั้งจนชินตาทั้งปีนกำแพงและลอดรั้วกำแพงออกมาแล้วก็มักจะพบเห็นอาจารย์ชายของโรงเรียนขี่รถจักรยานยนต์ตรวจตราโดยรอบกำแพงโรงเรียนบ่อยครั้งเป็นประจำเนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่และเป็นโรงเรียนชายล้วนมีเด็กนักเรียนอยู่ในความดูแลหลายพันคนจึงทำให้การดูแลควบคุมเป็นไปได้ยากแต่ก็ยอมรับว่าตั้งแต่อยู่มาเพิ่งเคยเห็นเด็กนักเรียนยกรถจักรยานยนต์ข้ามกำแพงโดดเรียนเป็นครั้งแรกด้านเจ้าของโพสต์เปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาวันที่ สิบ มีนาคม หกสิบสี่ ขณะที่ผู้โพสต์กำลังขับรถผ่านบริเวณกำแพงที่เกิดเหตุได้พบเห็นเด็กนักเรียนชายห้าคนกำลังยกรถจักรยานยนต์ข้ามกำแพงออกมานอกโรงเรียนซึ่งทีแรกก็นึกว่าอาจจะเป็นการขโมยรถจักรยานยนต์จึงได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเอาไว้แต่เมื่อเห็นใกล้ๆจึงคิดว่าเด็กนักเรียนทั้งหมดคงกำลังพากันโดดเรียนจากการสอบถามผู้อำนวยการโรงเรียนเปิดเผยว่ารูปภาพเด็กนักเรียนชายที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเป็นเด็กนักเรียนชายระดับชั้นมัธยมปลายของโรงเรียนโดยหลังเกิดเหตุได้สั่งให้ครูประจำชั้นเรียกเด็กนักเรียนชายทั้งหมดมาสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นซึ่งหากพบว่าเด็กนักเรียนทั้งหมดโดดเรียนจริงก็มีการลงโทษตามระเบียบของโรงเรียนต่อไปพร้อมกันนี้ได้สั่งการให้อาจารย์ฝ่ายปกครองของโรงเรียนออกตรวจตราบริเวณโดยรอบของโรงเรียนอย่างเข้มงวดเพื่อป้องปรามไม่ให้เด็กนักเรียนแอบโดดเรียนและจะทำการประชุมครูนักเรียนรวมไปถึงผู้ปกครองเพื่อวางมาตรการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นอีกต่อไป ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแชร์ทั้ง สาม ช่องทางกันนะครับผมทางแรกครับแชร์ทาง ไลน์ กดแชร์ให้เพื่อนหรือว่ากลุ่มของคุณทางที่สองครับแชร์ทาง Facebook กดแชร์ออกไปสู่หน้า wall แบบสาธารณะหรือว่ากลุ่มต่างๆแชร์แบบที่สามเนี่ยคือแชร์แบบคัดลอกลิงก์ Copy ลิงก์ไปแชร์ที่ไหนก็ได้ตามใจคุณเลยครับรีบมาแล้วกันนะครับมาก่อนรวยก่อนครับ